Zontes 368G ปุ่มเยอะขนาดนี้ใช้ทำอะไรได้บ้าง ก่อนอื่นต้องขออภัยสำหรับเสียงด้วยนะคะ เพราะว่าเสียงจะเบาไปสักนิดนึง ทางเราเลยได้แกะซับเอาไว้ให้แล้วค่ะ
เดี๋ยวพี่แนะนำตัวหน่อยครับผม
สวัสดีครับผม ผมแชมป์นะครับ จาก Dynamic Motor ที่นำเข้าจัดจำหน่าย Zontes แล้วก็ Lambretta
ครับเดี๋ยวพาแนะนำการใช้ปุ่มต่างๆนะนะ เพราะว่ามันค่อนข้างเยอะมากเลย
ใช่
เลยอยากรู้
อ่าคนเห็นปุ่มจะค่อนข้างเยอะในตัวนี้คนจะอุ้ยมันใช้ยากไหม
อ่าฮะ
แต่จริงๆแล้วมันเยอะเพราะว่าเขาต้องการให้กดหนึ่งทีแล้วมันใช้งานตรงจุดได้เลย อ่า มาด้านขวาก่อนครับ
โอเค
ทั่วๆไปเลยมันจะมีสวิตช์ off run สตาร์ทปกติ แล้วก็จะมีโหมด Eco Zontes จะมีโหมดเป็น E Eco แล้วก็เป็น S Sport กดแค่ตรงนี้ครับอ่า พอกดปุ๊บหน้าจอจะแสดง ปรับได้ตลอดเวลาขับขี่อยู่ก็กดปรับได้
อือฮึ
ต่อไปปุ่มสำคัญที่สุดคือปุ่มสีแดง เพราะถ้าไม่มีมันเปิดเครื่องไม่ได้
อ่า
อ่าเป็นคนปุ่มเปิดรถ
เป็นปุ่มปุ่มปุ่มเปิดรถ
ใช่กดหนึ่งทีเพื่อเปิดและกดค้างเพื่อปิด
โอเค
นะครับ ส่วนอีกสองปุ่มตรงนี้ก็สำคัญก็คือปุ่มล่างครับ seat ก็คือเปิดใต้เบาะ
อ่าฮะ
เปิดใช้งานเบาะส่วนที่พิเศษก็คือตัวเนี้ยจะมีแปลกออกไปจะเป็น TCS
อ่าฮะ
ปุ่มบนจะเป็นปุ่มกดปิด traction control ก็คือเรากดค้างเพื่อปิดได้เลย
อืม โอเค
นะครับก็คือเขายกออกมาอันเนี้ยมาไว้ข้างนอก แต่ถ้าเป็น
อ่าฮะ
350e 350d ต้องเข้าหน้าจอไปก่อนเพื่อปิด
โอเค
ได้เรามาฝั่งซ้ายนะครับ ฝั่งซ้ายก็จะมีเป็นไฟสูงไฟต่ำปกติ พวกฟังก์ชันทั่วๆไปนะครับไฟพาร์ทไฟฉุกเฉินขอทางไฟเลี้ยวแต่แล้วก็จุดนี้นะครับ
อ่าฮะ
ตรงนี้จะเป็นไฟที่เปิดสปอตไลท์นะครับเปิดปิดตัวไฟสปอตไลท์นะครับ
อือฮึ
แต่ต้องสตาร์ทถึงจะเปิดให้ดูได้แต่ในนี้มันสตาร์ทไม่ได้
โอเค โอเค
ส่วนอีกสองปุ่มนะครับ จะเป็นปุ่มเซตนะครับ แล้วก็ปุ่มโหมดทำอะไรอย่างปุ่มโหมดนะครับ หน้าจอจะเป็นการสับเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนฟังก์ชันที่หน้าจอนะครับ หรือว่ารีเซ็ตข้อมูลก็คือกดค้าง
อ่าฮะ
กดปุ่มเซตกดเซตค้างเพื่อเข้าการปรับแต่งต่างๆนานาใช่ครับ
อ่าฮะ อันนี้ผมอยากเห็นหน่อย กดกล้องหน้ากล้องหน้า
อ่าได้ครับ เข้าไปที่ DVR นะครับ แล้วก็จะมีโหมดนี่อันนี้ เลือกได้เป็น front หรือเป็น rear นะครับตุดุง
อืม ก็ชัดใช้ได้เลย แล้วคราวนี้อยากดูเป็นกล้องหลังครับ
เห็นเห็นอะไรนี่คือเป็นเป็นจอนะ
กล้องหลัง อ๋อโอเคโอเคโอเคครับโอเคโอเค
เป็นจอ
อืม ก็มีประมาณนี้
ใช่ครับ อย่างตัวตัวหน้าหน้าจออันเมื่อกี้ที่เราเปิดมาน่ะเขามีไว้ให้เราเพื่อเช็คว่า
อ่าฮะ
อ่ากล่องปกติไหมองศาประมาณไหนยังไงนะครับแต่เวลาพอเราสตาร์ทขับขี่ปุ๊บหน้าจอจะถูกสับกลับเป็นปกติว่าเขาไม่อยากให้เราดูขณะขับขี่อะไรพวกเนี้ย
อ่าฮะ อืม
ใช่ อ่า แล้วก็มีตัวนี้สามารถดูเป็น playback ได้นะครับ แล้วก็โดยปกติเนี่ย แม่บ้านอ่ะ อาจจะชอบก็คือรถคันเนี้ยสตาร์ทปุ๊บกล้องอัดโดยอัตโนมัติ
อัตโนมัติได้เลย
ใช่ สตาร์ทปุ๊บขี่ปุ๊บกล้องอัดอัตโนมัติเหมือนรถยนต์เลยกล้องหน้ารถอะไรพวกนี้นะครับ
อ่าฮะ
โดยที่เราสามารถดู playback จากหน้าจอก็ได้
อือฮึ
หรือ Zontes เราจะมีแอปเป็นพวก Intelligent
นะฮะ
แอปนั่นคือเชื่อมต่อแล้วเสร็จปุ๊บ เราสามารถกดดูดไฟล์เหมือนในกล้องวงจรปิด ปัจจุบันที่แบบเราดูผ่านแอปอะไรพวกนี้ได้นะครับ แล้วก็ดูดพวกนั้นอะเข้าเครื่องได้เลย
อันนี้ถามหน่อยครับว่ากล้องเนี่ยมันสามารถบันทึกได้ประมาณกี่ชั่วโมงหรือเป็นเป็นวันได้เลยไหม
ครับผม อ่าเขาให้มาว่าหน่วยความจำหมดมันหนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิก
อือฮึ
ทีเนี้ย ระยะเวลามันขึ้นอยู่กับการใช้งาน และมันจะถูกอัดทับในอันเก่ากว่า
ประมาณคร่าวๆนะแบบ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 ขี่ออกทริปออกทริปยาวๆไปเลยอย่างเงี้ย
คร่าวๆแล้ว
ได้บันทึกได้ถึง
จริง ๆ แล้วคาดว่าน่าจะหนึ่งวันเต็มๆ เท่ากับยี่ยี่สี่ชั่วโมงเนี่ยไม่น่ามีปัญหา
อ่าฮะ
ใช่เพราะสมมติอ่าวันหนึ่งเราขี่หกชั่วโมง อีกสองวันขี่กี่ชั่วโมงอะไรเงี้ย การออกทริปยาวๆสักสี่ห้าวันน่ะ ได้คลิปเต็มน่าจะยังอยู่
อ่าฮะอ่าฮะ
ใช่
โอเคก็ประมาณนี้เนาะกับสำหรับ
ใช่ครับ
ปุ่มฟังก์ชันหน้าจอ
ใช่
อันนี้ฝากอะไรถึงในบูธของเราหน่อย
ก็จริง ๆ แล้ว อยากให้ชมตัวจริงแล้วก็ได้ลองเปิดใจลองสัมผัสลองเล่นนะครับ พวกวัสดุอุปกรณ์หรือว่าการออกแบบดีไซน์พวกเนี้ย อยากให้ลองดูตัวจริง หรือคนที่ตัดสินใจอยู่ยังไม่มั่นใจสามารถเข้ามาชมตัวจริงได้นะครับ พวกนี้ รับรองว่าเดี๋ยวถูกใจแน่นอน
โอเคครับผมขอบคุณมากครับ
ได้ครับครับ
ครับ